Chatpang สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูจะพาพี่ๆมาดูวิธีการเพิ่มเพจและลดเพจของเราในระบบ Chatpang กันค่ะ เมื่อเราล็อกอิน user และเชื่อม Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ให้พี่ๆกดไปที่เมนูจัดการเพจค่ะ ด้านซ้ายมือจะอยู่อันแรกเลยนะคะ คลิกซ้าย1ครั้งที่ปุ่มเพิ่มเพจตรงนี้นะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้าต่างแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะให้พี่ๆคลิกที่คำว่าแก้ไขการตั้งค่าค่ะ ก็จะมีเพจให้เราเลือกนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะเพิ่มเพจไหนลงไปบ้าง หรือว่าอยากจะเพจไหนออกนะคะ ก็ติ๊กอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ช่องตรงนี้เป็นช่องว่างนะคะ เมื่อเราทำการตั้งค่าเพิ่มเพจและลดเพจเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้พี่ๆกดคำว่าถัดไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าเรียบร้อยค่ะ หน้านี้ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย แล้วกดตกลงได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เพจที่หนูทำการเลือกมาเนี่ยก็จะมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่พี่ๆอยากจะลดเพจอย่างเดียว ก็สามารถคลิกที่รูปถังขยะด้านหลังเพจที่ต้องการจะลบได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างเล็กๆ แบบนี้ขึ้นมาว่าคุณต้องการลบเพจใช่หรือไม่ ก็ให้คลิกลบเพจออกได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเพิ่มลดเพจใน Chatpang ของเรานะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ